จับกระแสใต้วันนี้นะครับมาเป็นกระแสที่เรียกว่าทั่วประเทศเลยครับวันนี้วันที่ 27 มีนาคมครับทางด้านของสมาชิกสภาเทศบาลนะครับและก็นายกเทศมนตรีนะครับทางเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลเนี่ยจะหมดวาระพร้อมกันทั้งประเทศนี่2,000 วาเองนะรวมถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอย่างเช่นเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเทศบาลใหญ่อีกหนึ่งเทศบาลนะครับก็จะหมดวาระด้วยเช่นกันความพร้อมเป็นผันพืชกันบ้างในการเตรียมรับสมัครนะครับผู้ที่จะลงสมัครรับเลือก ในวาระต่อไปนี่แหละครับทางนายกและทางสทนี่แหละเป็นผันพืชกันบ้างครับวันนี้กกต.ก็ประกาศมาแล้วเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาประกาศให้มีทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลทั้ง3แบบนะครับในส่วนของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีวันนี้นะครับจะไปพูดคุยกับทางด้านของท่านชูจิตไกรวันครับ ปลัดเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและทางด้านของท่านอาจารย์สมปราดเล็กกากับประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีทั้งสองท่านอยู่ในรายการครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สู่แหล่งข่าวชาว
สวัสดีค่
สวัสดีครับส
ใต้ครับ
ะ
วัสดีครับ
สวัสดีครับ หมดวาระเลยนะ
หมดแล้ววันนี้
วัน
วันนี้
นี้จนถึงกี่โมงครับ
<laughs>
ก็เวลาราชการ 16.30
เ
ราชการ
อืม
รื่องอยู่3 ศูนย์นะครับ
ครับ
ท่านนายกเก็บข้อมั้งยังครับตอนนี้
ก็ท่านนายกนี้ท่านได้ลาออกก่อนล่วงหน้า2 วัน
ลาออกก่อนอ๋อ
แล้วครับลาออกเมื่อวันที่ 25ที่ผ่านมา
25
อืม
อันนี้มีผลต่อวันเลือกตั้งไหมครับ
ไม่
การไม่มีพ้นครับตอนนี้การได้ประสานพ่ออกตจังหวัดการรับสมัครกับพร้อมกับสมาชิกสภาเทศบาล
ไม่มีพ้นไม่มีพ้น
อ๋อ
และการเลือกตั้งกันวันเดียวกันครับวันเดียวกันครับเนื่องจาก
ได้
อืม
ว่าเป็นการลาออกแก่2
ไม่มีปัญหา
วันครับไม่มีพ้นได้ครับ
ลามา 2 วัน
ครับไปที่ธรรมรัฐนี่หนึ่งก้อนนะครับเรื่องของเทศบาลมันผมเกริ่นมีเรามี3แบบ
ครับ
มีอะไรบ้างครับทางแบบ
ก็เทศบาลนี่ก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทหนึ่งนะครับที่เรารู้จักกันดีๆก็มีองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ อบจเยอะเปือนนะ
นะแล้วก็มีอบต.นะเทศบาลเนี่ยเทศบาลนี่ก็จะมีเป็น3ประเภท
ครับ
นะครับมีเทศบาลตำบล นะครับแล้วก็เทศบาลเมืองแล้วก็เทศบาลนคร
ใหญ่สุดคอนนคร
ครับเทศบาลนครของสุราษฎร์ก็เป็นเทศบาลนครเป็นขนาดใหญ่ครับขนาดใหญ่
อืม ครับ
อืมค่ะซึ่งในส่วนของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนี่ค่ะเพราะว่ามีนายกเทศมนตรีแล้วก็สมาชิกในเทศบาลนี่ได้กี่คนนะคะ
ก็ท่านนายกนี่ก็1 คนครับ
ค่ะ
คนนี้
หนึ่ง
หนึ่งคน
คนนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เลือกได้เบอร์เดียว
อ่า
นะครับเบอร์เดียวส่วนสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยเราแบ่งเป็น4เขตนะ
อืม
อืมค่ะ
เราแบ่งเป็น4 เขตนะครับเขตหนึ่งก็6
เขตเรา
คนนะครับพี่น้องประชาชนไปเลือกตั้งก็
อืม
กาได้ไม่เกิน6เบอร์
อืม
นะครับกา1เบอร์ก็ได้2เบอร์ได้ไป3เบอร์ก็ได้4เบอร์ก็ได้แต่ไม่เกิน6
อืม
6เบอร์
เบอร์
ไม่เกินหกเบอร์
คือสำหรับสมาชิกไม่เกิน
สมาชิก
สมาชิก
หก
ไม่เกิน 6
ไม่เกิน
แต่
ครับ
หกครับ
ใบที่การนายกก็เบอร์เดียว
เบอร์เดียว
เบอร์เดียวครับเบอร์เดียวเบอร์
อ่า
อืม
เดียว
อ่ะแต่ว่าวันนี้หมดวาระแล้วจะรับสมัครกันต่อเรื่อยครับท่านปลัด
การเบื้องต้นนี้ครับการได้เสนอร่างนะครับร่างประกาศรับสมัครต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปแล้วนะครับแต่ว่าท่านก็น่าจะเห็นชอบมาจากวันที่28นะผมก็จะประกาศวันที่29วันเสาร์นี้นะครับ
ครับ อืม อืม
อืม
การเบื้องต้นนี้กำหนดรับสมัครก็คือวันที่31มีนา
อ่า
ค่ะ
ครับ
นะครับจนถึงวันที่4เมษายนนะครับวันที่4
ค่ะ
อืม
เมษายนนะครับ
ครับ
อืม
ก็ตามเวลาราชการ
อ่า
นะครับก็คือตั้งแต่
ครับ
8:30 จนถึง 16:30 น.ครับ
ครับผมครับผมเอาวันนี้เราคุยกันสองท่านนะครับอีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นประธานกรรมการการเลือกตั้ง อีกท่านนึงเป็นผู้อำนวยการนี่แตกต่างกันเรื่องกับท่านประธานกับ ผู้อำนวยการ
จริงๆแล้วบทบาทของ กกต.คือเข้ามาช่วยกำกับดูแลให้เป็นไปตามระเบียบของการเลือกตั้งนะครับแต่บทบาทจริงๆเป็นบทบาทของท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้ง
ครับ อืม พอ คือท่านปลัดเทศบาลนี่โดยตำแหน่งอยู่แล้ว
โดยตำแหน่งครับโดยตำแหน่ง
โดยตำแหน่งอยู่ครับโดยตำแหน่งครับ
ตอนนี้คือรักษาการนายกกัน
รักษาการนายกด้วยใช่ถูกต้องครับ
ครับผมปฏิบัติหน้าที่นายกเลยครับ
ทีนี้ในส่วนของ กกต.เรียกว่ากกต.อะไรกันนะ
ครับครับกกต
ครับกกต.ประจำเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนี่ครับก็มีบทบาทในการเสนอแนะ และก็ให้ความเป็นชอบเกี่ยวกับเรื่องของการหน่วยเลือกตั้ง
อืม อืม
ว่าจะมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดกี่หน่วย
อืม
นะครับมีหน่วยเลือกตั้งกี่หน่วยมีเทเลือกตั้งที่ไหนบ้าง
อืม
อืม
แล้วก็มี เกี่ยวกับเรื่องของการพนักงานกปน.ครับ
ครับ
ประจำหน่วยเลือกตั้งต่างๆรวมไปถึงกำกับดูแลเรื่องของการนับคะแนนเสียงอะไร
ค่ะ
อันนี้
พวกนี้ครับ
ในส่วนของเตือน
อืม
ครับในส่วนกำกับดูแล
อ๋อกำกับดูแลนะ
ค่ะ
ครับแต่จริงๆเป็นบัตรบาทของท่านปลัดอยู่แล้วท่านผอ.การเลือกตั้งครับผม
ผอ ในการหาคนมาประจำหน่วยทั้งหมดกี่หน่วยเป็นของผอ
ครับการเป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งแ
เป็นของผอ.ครับ ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งแต่
อ่า
ต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โดยความรับผิดชอบของกกต.ท้องถิ่น
โดยความเป็นชอบของกกต. ของ
อืม
นะครับก็
ครับผม ว่า
ไป สรรหาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
มาเป็นกรรมการประจำหน่วย
กรรมการ
และก็เสนอให้กับกกต.ท้องถิ่นเห็นชอบ
เห็นชอบ
อืมแต่ถ้าทางนี้แล้วเอ้ยคนนี้เป็นคนของคนนั้นคนนี้ไม่เอาไม่เอาก็ได้
ได้ครับ
อ่
ได้ครับได้
ได้
าท้อง
ได้ได้ครับ
ครับใช่
ถิ่นก็ได้
ได้ได้ได้
คือเสนอขึ้นไปแล้วก็ไปถ้าเกิดไม่ผ่าน
ครับ
ขั้นตอน
ถ้าไม่พลาดในต่างๆ
การอะไรก็คือ
ไว้ไปได้ท่วงลุ้นกัน
พวกนี้ ประเด็น
ครับ
นะครับ
ตวงรุ่นกันครับ
ผมครับผมครับ
ได้ท่วงลุ้นกัน
ผม
ผมครับ
หน้าที่ที่สองก็คือตรวจเกี่ยวกับบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
ค่ะ
หรือเขาเรียกว่าสทปท 1/5นะครับเกี่ยวบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด
ครับ แต่ที่ละยายก็มามากเกินยาย
อืม
ยายถ้ายายเห็นว่ายายเกินบ้านหนึ่ง5
มา
คนในแบบนี้เกิน5 คนต้องมาจะต้องมีการตรวจสอบอะไรต่างๆบ้างอะไรแบบนี้ในช่วงเวลา
อ่า
อืม
แต่มันมีระยะเวลาของการกำหนดอยู่ครับมันต้อง
ครับ
อยู่ในพื้นที่ไม่น้อยกว่า1 ปี
หนึ่งปีครับหนึ่งปี
1 ปีครับเพราะนั้น
อืม
เราต้องสอดส่องดูแลก่อนนี้มาพอสมควรนะต่างๆวันนี้ทางเทศบาลต้องเข้ามาดูแลว่ามีบ้านไหนมั่งที่ว่าคนย้ายเข้ามาเป็น5เกิน5
อืม ครับ
คน10 คนอะไรต่างๆพวกนี้ต้องเฝ้าระวังต้องคอยดูแล
อืม อืม
อืม
นะครับพร้อมในการถอนชื่อได้ต่างๆและถอนชื่อเพิ่มชื่อ ในบ้าน
ครับ
นะครับของชาวบ้าน และการที่สร้างก็ดูแลเรื่องการเลือกตั้งการนับคะแนนเลือกตั้งอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
ผลการเลือกตั้งออกมานี้
ทั้งหมด ต้
ก่อนจะประกาศก็คือต้องผ่าน
องผ่านกกต.
กต.ท้องถิ่นครับของท้องถิ่น
พวกนี้เป็นผู้รับรองก็ต้องรับความเป็นชอบตรงนี้ก่อน
อื ม
นะครับต่อไปก็เรื่องของการรวมคะแนน
ครับ
ป้ายเทรวมคะแนนเนี่ยต่างๆเนี่ย แต่ละหน่วยแต่ละเขตทั้งหมดสุราษฎร์ธานีมี4 เขต
ครับ
126หน่วยนะ
ครับ
อืม
126 หน่วยเลือกตั้ง
126 หน่วยครับ
อาจจะต้องมีเทรวมของแต่ละเขตแต่ละเขตแต่ละเขตโดยต้องผ่านมติเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้งก็คือกกต.นั่นเอง
อื ม อืมครับ
ค่ะ
นะครับในอีกส่วนหนึ่งก็บทบาทก็คือเรื่องของการติดป้ายหาเสียง
ครับ
ว่าติดได้เท่าไรเท่าไรเท่าไรเขียนขนาดป้าย30 คูณ 42 เซนติเมตรเนี้ย
อืม
ติดได้ไม่เกิน10เท้าของหน่วยเลือกตั้ง
ครับ
นะครับ10หน่วยเลือกตั้งเขียนหน่วยเลือกตั้งที่1เนี่ยมีทั้งหมด35หน่วย
ครับ
เพราะนั้นผู้มีสิทธิ์เลือกผู้มีสิทธิ์แค่ ผู้สมัครผู้สมัครครับ
ติดปลายเนี่ย ครับ
จะติดป้ายขนาด30 คูณ 42 เซนเนี่ยได้ไม่เกิน350
สิบสาว
อืมอืม
3 10เท้า
อ๋อทำอาทิตย์
แล้วก็ป้ายขนาดเมตร30 คูณ2 เมตร45พูดง่ายๆมันเราว่าแผ่นกระดาษอัด
อืมค่ะ
ครับครับได้
ได้ไม่เกิน5เท้าของหน่วยเลือกตั้งได้วันนี้ครับ
อืมก็มีจำนวน
อ๋อ
มีจำนวนครับมี
บอกอยู่ไม่ใช่ว่า
มีจำนวนนะ
จำนวน
ใครว่าเอ้ยยักษ์ติดมาร์ก
ไม่
อืม
ไม่ได้
ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ติดเกินกว่านั้นไม่ได้
ไม่ได้อ่าเลย
นอกจากนั้นก็เป็นบทบาทในการกำหนด
อืม
สถานที่ในการติดป้าย
ครับ
หาเสียง
อ่าอันนี้ก็อยู่ที่ทางด้านกกตหมดเลย
ติดป้ายหาเสียง กกต.
กกต. ท้องถิ่นครับ
เป็นผู้โดยความเป็นต้องผู้เสนอมาเสนอแต่ให้เราเห็นชอบว่าเราเห็นชอบไหมและต่างๆนะ
ประจำท้องถิ่นหมดเลย ครับ อ่า ครับผม
อืมค่ะ
แล้วก็กำหนดพื้นที่ นะครับพื้นที่ในการ ติดป้ายหาเสียง
ครับ
แล้วก็มีบทบาทในการกำกับว่าพื้นที่ตรงไหนบ้างติดไม่ได้
อืม
เช่นเสาไฟฟ้านี่ไม่ให้ติด
ไม่ที่
แต่ถ้าผู้สมัครไป
อืม
ประสานกับการไฟฟ้าเองว่าขออนุญาตติดได้ต่างๆแบบนี้ก็สามารถติดได้ ซึ่งในเทศบาลนครสุราษฎร์เรากำหนดไว้3ที่3จุด
อืม ครับ
ก็คือ1เสาไฟฟ้าที่ติดไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ยกเว้นว่าผู้สมัครเนี่ย
ข้อเอง
ไปขอเอง
เออแต่ไฟฟ้าบ่ต้องมาทำต้นเหลา
อ๋อ
<laughs> ก็พอดีกันเลยนะ
นะพอดี จุดที่2คือสะพานลอย
เออ
เราจะไม่ให้ติด
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จุดที่3ก็คือบริเวณตั้งแต่ท่าปลาวานจนถึงวัดล่างเลยวัดล่างเขา ริมน้ำบรรยากาศของการไม่ให้ติดครับไม่ให้ติดไม่ให้ติดครับ
ริมน้ำแม่อาทิตย์ อ๋อ
อืม
นี่คือพื้นที่ห่วงห้าม
โอ้
ในเขตเทศบาลที่เราห่วงห้ามกัน
ครับ ผู้ว่าที่ผู้สมัครตรงฟังกันไว้นะวันนี้นะ
ต้องฟังนะครับพ่อมใจครับ
<laughs> นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะฟิตกันนะครับอ่ะไปเรื่องของวันสมัครอะไรทีนี้นะครับตอนนี้
ครับ
ท่านพอกับความพร้อมในการสมัครผันปรือ
ก็ตอนนี้ก็มีความพร้อมครับมีความพร้อมเต็มที่
ครับ
นะครับเทศบาลเองก็ได้แบ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็มีการประชุมซักซ้อมกัน นะครับก็ฝากไปยังผู้สมัครทุกท่านนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็สามารถไปรับใบสมัครได้แล้ว
อื
นะ
ม
อ๋อ
ไปรับใบสมัครที่เทศบาลนะครับใบสมัครต่างๆหนังสือรับรองการเสียภาษีอะไรต่างๆรับได้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านก็มาดูนะครับผมก็จะมีเจ้าที่เราตั้งศูนย์ที่เทศบาลกับศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งเนี่ยผมก็จะมีเจ้าที่ในการที่จะอธิบายว่าการกรอกในใบสมัครเนี่ยกรอกผันพลือนะครับและกรอกและโทกไม้
ครับ อืม อืม ครับ
เอกสารต่างๆนี่ทุกไม้ท่านสามารถรับแล้วก็เอาเอกสารเนี่ยไปให้เจ้าที่ที่ศูนย์ผมเนี่ยตรวจล่วงหน้าก่อนเพราะถ้าท่านเตรียมมาแล้วถึงวันมาท่านมาสมัครเนี่ยเอกสารไม่ถูกต้องหรือกรอกไม่เรียบร้อยเนี่ย
อืม อืม
ท่านยิบเบอร์แล้วได้ลำดับหนึ่งแต่เอกสารไม่ครบผมก็ต้องไม่รับสมัครท่านก็ต้องไปเ
อืม ลอง
ต้องคืน
ข้าคิวไหม
เปลี่ยนคืนเบอร์
ครับ
เบอร์
คืนไม่เลยนะจะไม่ได้เลขตามที่ตัวเองยิบ
นั่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือหลักๆ
ใช่
อืม
สำคัญก็คือประชาสัมพันธ์ครับให้ผู้สนใจสมัครทางท่านนายกและก็ท่านสมาชิกเนี่ยไปรับใบสมัครที่ศูนย์ได้เลย
อืม อืม เริ่มเลยนะ
นะครับ
ครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วได้เริ่มวันนี้ไปรับได้เลยครับ
เนื่องจากรายการเรานี่ วันนี้ไม่ใช่เฉพาะติดบรรณครนะที่เหลือกัน
ครับ
อันนี้เหมือนกันหมดไหม
น่าจะเหมือนกันทุกแห่งครับเหมือนทุกแห่ง
เหมือนกันหมดครับเหมือนกันหมดทุกแห่งครับ
วันเวลาเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทั่วประเทศเหมือนกันหมดนะครับ
ทุก
อืม
ทุกเทศบาล
เทศบาลผมคิดว่าวันนี้ท่านปลัดต่างๆก็คงจะเตรียมการได้เหมือนกัน
อืม
นะครับก็ท่านก็สามารถไปรับและก็ข้อคำปรึกษาในการเตรียมเอกสารในการกรอกใบสมัครได้เลยครับได้เลย
อืมแล้วถึงคุณสมบัติของที่คนเดี๋ยวจะมาสมัครนี่มีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมคะ
ก็คุณสมบัติหลักๆก็คือมีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับ
ค่ะ
อืม
โดยการเกิด แล้วก็อายุเนี่ยนะครับท่านสมาชิกเนี่ยก็อายุไม่ต่ำกว่า25ปี
อืม
ค่ะ
นะครับส่วนท่านนายกก็ไม่ต่ำกว่า35ปี
อืมค่ะ
อืม
นะครับส่วนการมาอยู่ในพื้นที่เทศบาลก็ต้องมีอยู่ในพื้นที่เทศบาลเนี่ยไม่น้อยกว่า1ปี
อืม
1 ปี
อืม
ครับ
นะครับ แล้วก็ คุณสมัครวุฒิการศึกษา
ครับ
นะครับส่วนสมาชิกสภาเทศบาลนี่ไม่จำกัดวุฒิ
ค่ะ
นะไม่จำกัดวุฒิ
อ๋อ นายก
นายกนี่ต้องจบปริญญาตรี
นายกนี่
อืม
หรือตา
แต่ถ้าเคยเป็นมาก่อนได้ไหม
ได้ก็
ได้
อ่า
คือถ้าว่าไม่เคยไม่จบปริญญาตรีก็เคยเป็นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นมาก่อน
อ่า อ๋อ อ่าครับได้นะ
นะครับอันนี้ก็สามารถมาสมัครได้ก็หนังสือรับรองมาแสดงครับ
ครับท่านประธานกับสมัครต่อเรือครับตรงไหนครับ
รับสมัครก็วันที่31 มีนาคมครับ
31 วันจันทร์นี้เลยนะ
วันจันทร์นี้แหละครับพร้อมถึงวันที่ 4 เมษายนครับ
ถึง ถึงวันที่ จันทร์อ๋อถึง4 5 วัน
4 เมษายน 5 วันครับรับสมัคร5วัน
จันทร์ถึงศุกร์เลย ตรงไหนครับรับตรงไหน
รับที่หน้าสำนักงานเทศบาลนะครับขึ้น
ครับ
อ๋อ
เต็นท์ขึ้นได้เรียบร้อย
ครับ
ตอนนี้เรียบร้อยหมดเลยครับ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
รับสมัครตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 16:30 นนะ
ครับ
เวลา
ครับเวลา
ครับ
ราชการ
เวลาราชการเวลาราชการครับ
ราชการครับ
การสมัครกี่บาทครับท่านประธาน
นายก 10,000
10,000อ๋อ
อืม
นะครับนายก 10,000 สมาชิก
5,000
5,000 นะครับนอกจากนั้นแล้วสมาชิกก็ต้องจ่ายค่ารูปที่จะปฏิด
อ๋อ อืมอืม
C/5 C/4 C/5 ตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆ
อืม
นะครับเท้ากับจำนวน
อืม
หน่วยคูณด้วย 3 คูณด้วย 3
อ่าแล้วก็เป็นการรู้ที่ไปติดเวลาเราเห็นที่เขาใต้ไปติดนะ
ครับเราต้องทำสำรองไว้เพื่อเป็นวันสุดท้ายเพื่อมาชี้คาดชี้ได้ด้วยวันนั้น
อ่า อ่า
บทบาทในหน้าที่ในการทำไอ้ รูปเนี่ยเป็นบทบาทหน้าที่ของผู้สมัคร
ครับ อื
อืม
ม
นะครับเป็นบทบาทหน้าที่ผู้สมัคร
อ่ะ ก็เชื่อเลยก็นะพูดถึงว่าก็ต้องเตรียมความพร้อมมาแล้วบางหลายคนก็ตั้งใจกันนะครับบางคนก็รอกันมานะครับบางคนก็อยากจะทำงานต่อ
ครับต้องพร้อม ครับผม
ครับครับ
นะครับอ่ะสุดท้ายเลยเล่นน้องตาเกลนนะก็ต้องควักไอ้
ให้ทันฟาก
ท่านควักนิดนึง
ครับก็ฝากพี่น้องในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ครับนะครับเชิญชวนให้มาสมัคร นะครับนายกนะครับนายกเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีหรือไม่ก็สมาชิกสภาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะครับซึ่งเรากำหนดรับไปวันที่31มีนา
ครับ
นะครับจนถึงวันที่4เมษายน
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งนะครับฝากพี่น้องว่าครั้งที่ผ่านมาของสุราษฎร์ธานีประมาณ 60%
ครับ
โอ้เยอะนะถือว่าเยอะนะ
ครับครั้งนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าประมาณสัก70อยากให้พี่น้องได้มาออกมาช่วย
อ๋อ ออกมามากๆ
รณรงค์ความเป็นประชาธิปไตยของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีให้มากที่สุดในวันที่11 พฤษภาคม
ลง อืม ครับ อืม
อืมค่ะ
นะครับ
ครับ
เวลาตั้งแต่8โมงจนถึง5โมงเย็น8โม
อืม
งเช้า18นาฬิกาจนถึง17นาฬิกา
อืม
ค่ะ
นะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีซึ่งมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 150,000 กว่าคน
ค่ะ
อืม
ได้ออกมาใช้สิทธิ์เยอะๆนะครับเพื่อเป็นคะแนนประวัติศาสตร์สุราษฎร์ธานีว่าเราได้เปอร์เซ็นต์สูงพอสมควรในจังหวัด
ครับ เออ ครับ
อืมค่ะ
สุราษฎร์ธานีในการสนใจเหตุบ้านการเมืองของท้องถิ่นในของการบริหารผู้บริหารของท้องถิ่นของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ให้ท่านปลัดฝากสักนิดค่ะว่า
ครับก็ฝากไปยังผู้สนใจนะครับที่มีจิตอาสาในการที่จะมาพัฒนาเทศบาลนครสุราษฎร์ของพวกเรานะครับทางที่สนใจจะเป็นท่านนายกนะครับและก็สมาชิกนะครับขอให้ท่านได้เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวและก็ไปรับเอกสารนะครับคุณสมบัติต่างๆหรือใบสมัครต่างๆขอล่วงหน้านะครับขอล่วงหน้าเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ29
อืม
30ผมก็จะมีเจ้าที่ผมเองก็จะมาอยู่ที่เทศบาล
อืม
นะครับคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับเพื่อให้ท่านได้มีความพร้อมนะครับในการที่จะสมัครตั้งแต่วันที่31มีนาจนถึงวันที่4เมษายนนะครับแล้วก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับในวันที่11พฤษภาคมนะครับวันที่11พฤษภาคม2568เนี่ยนะครับก็จะเป็นวันเลือกตั้งนะครับการเลือกตั้งก็ตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นนะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยครับมาใช้สิทธิ์นะครับเลือกตั้งตัวแทนของพี่น้องนะครับมาพัฒนาสุราษฎร์บ้านเราเนี่ยนะครับให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับก็ ผมเองได้คุยกับท่านประธานกกต.ครั้งนี้ก็ตั้งเป้าสัก 70% 70% ก็จ่ายมาตรการรณรงค์ต่างๆนะครับก็ต้องข้อความร่วมมือทาง
ครับ ครับ
NBT ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับช่วยรณรงค์กันนะครับว่าให้พี่น้องเนี่ยมาจ่ายชิดจ่ายเสียงนะครับแล้วก็เลือกคนดีมีฝีมือมาพัฒนาบ้านเมืองครับผม
ครับ ผมวันนี้แหลงข่าวชาวใต้นะครับต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับท่านชูจิตไกรวันนะครับปลัดเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและท่านสมปราชเล็กกล้าครับประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณทั้งสองท่าน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับใจเกียรติทางรายการครับ
ค่ะ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเราทั้ง4คนแล้วก็ทีมงาน NBT ภาคใต้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี